ก็สวีดัสสวัสดีนะครับผมนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกม Blox Fruits นะครับผม วันนี้เราจะมาเป็นมนุษย์นะฮะ มันไม่ได้ยากเลยใช่ไหมล่ะคำพูดอะ จะมาเป็นมนุษย์ที่ว่านี่ก็คือ จะให้ว่าไง มนุษย์ที่ว่านี่ก็คือเราจะ ใช้แค่ความเป็นมนุษย์นะครับในการที่จะไปสู้กับคนที่มีค่าหัวพอๆกับเรานะครับ อันดับแรกเราสู้ด้วยหมัดอย่างเดียวนะครับหมัด human นะครับหมัด god มนุษย์นั่นเองนะฮะ ผมเดี๋ยวเรารอเผื่อมีคนออกมาสู้เราแล้วกันนะครับ รอกันนะ คือตอนนี้นะครับผมได้เผ่า V4 นะครับแต่เป็นไม่ถึง tier 1ดิมันแบบแค่ได้เผ่าอ่ะ แค่คำว่าได้มาครับ มันก็เลยอาจจะ ไม่โหดเท่าไหร่นะครับผมนะ ถ้า เราใช้แค่หมัดไม่ชนะเราจะค่อยๆเพิ่มระดับของคำว่ามนุษย์นะครับคือเราจะเพิ่มดาบเข้าไป พอทั้งดาบทั้งหมัดยังสู้ไม่ได้เราจะเพิ่ม ปืนเข้าไปนะครับเท่าที่มนุษย์จะสามารถทำได้นะครับ แบบเอาง่ายๆคือไม่ใช้ผลปีศาจ ใช้แค่สิ่งที่มนุษย์มีเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะรอดูก่อนนะครับว่าจะมีคนมาสู้เราหรือเปล่า ตีไปทำเราจะไปตีมันทำไมเนี่ย เรามาตีคนเราไม่ได้มาตีเจ้าทะเล เราจะโอ้ย เอา อย่างนี้มันบ่ใส่แล้วอย่างนี้มันบ่ใส่แล้ว เปิดก่อนนังซี่เอาเสียเปรียบเด้อใส่แค่มันนี่ ไม่ได้ตอนเนี้ย ใช่มันเป็นบริเวณที่ไม่ควรสู้กันอย่างยิ่ง ป๊อปวาร์ปนี่ วาร์ปหนีดิ วาร์ปหนีดิเงี้ย ป๊บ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  ปุ๊บ ปุ๊บ เอาหายเฉย เย่แหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ะพระมันมายุ่งอ่ะ เย่แหละ เข้าไปใกล้ หลอยหลอยหลอยก็หลอย โป่งเรียบร้อย ลาดได้หนึ่ง ไม่ใช่ลาดด้วยซ้ำ มันเข้ามายุ่งเองอ่ะ โป่งเรียบร้อย นี่นะ ใช้แค่หมัดก็ชนะได้ จริง มันไปได้จังไดนี่ มันสู้ยากอ่ะเวลาอยู่น้ำทะเลมันโดดยากไง โอเคนะ โอเคนะ โอเคนะจังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้ได้ละจังหวะนี้ คอมโบนี้ไม่ถูกนะ คอมโบนี้ไม่ถูกนะ คอมโบนี้ไม่ถูกเท่าไหร่ แต่มันได้ละ ได้ละ โป้งปุ๊บ เฮ้ยไม่ตายอ่ะ เฮ้ยไม่ตายอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหาว่าวไปเด้อ แค่มัดกระสูได้เด้อ ผิด เอาอีกไหมล่ะเอาอีกไหมล่ะหึ ผู้เจริญเอ้ยนี่ถ้ากลับมาอย่างนี้แสดงว่าเอาอีกนะเนี่ย นี่ตีได้แสดงว่าเอาอีก ตีได้แสดงว่าเอาอีก ไงตะกะสุดยอดไหม ตะกะสุดยอดจัด ไล่ตีเลยอ่ะโมจิอ่ะโมจิก็โมจิเถอะตอนเนี้ย โมจิก็โมจิเถอะตอนเนี้ย โมจิก็โมจิเถอะตอนเนี้ยเป็นไงล่ะ โมจิก็โมจิไปเถอะ แล้วมันจะมาอีกไหมแก้แค้นไหม แก้ไหมจะแก้ไหม ถ้าตีได้เนี่ยแสดงว่าจะแก้นะ โอเคไหม โอเคได้อย่างนี้ได้ เราต้อง พื้นที่เราเสียเปรียบเราต้องรีบไปตรงนู้น ฟิวโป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  ฮะ แล้วว่าเขาเล่นไม่เป็นเหรอหรือว่าไงวะ ขนาดกูบ่ค่อยเล่นเลยในเกมเนี่ย <laughs> อหย่าง อหย่างอะ บ่ได้ฝึกจ่อยอหย่างวะ อุ้ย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 เปิดก่อนด้วยเปิดก่อนด้วย เปิดก่อนด้วยแล้วไงเปิดก่อนด้วยแล้วไง เปิดก่อนด้วยแล้วไงเปิดก่อนด้วยแล้วไง โอ้ยเปิดก่อนแล้วแรงเปิดก่อนแล้วแรง แย่แล้วเปิดก่อนแล้วแรงด้วยเปิดก่อนแล้วแรงด้วย เปิดก่อนแล้วแรงด้วยโอ้โหชิปแล้วชิปแล้วเจอโหด เจอโหด เจอโหดโอ้โหโอ้โห ไหวบ่นี่ บ่ไหวดินี่ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า หนีหนีครับหนีดิครับยังสิเป็นแนวนี้ก็หนีตัวครับ โอ้โหโดนเฉยเรียบร้อย นะครับตอนนี้เราสู้ไม่ได้ เราจะ เอาดาบลงมาจุติที่มือเราแล้วนะจ๊ะทีนี้ รอบนี้เราใช้หอกคาตาคุรินะครับผม เขา ละ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้โอ้ทำไมมันมานัวกันที่นี่อ่ะ โอ้ใช่ไม่ใช่ เขาเล่นเองถ้าเขาไม่ตีเราเราก็ไม่ตีเขาตอนนี้ อะไร อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยแค่เอ่ยปากเราก็จะตายแล้ว ตัวไหนตัวไหนตีเรา อุ๊ยโมจิโอ้โมจิเหรอ โมจิเหรอเอออหย่างวะ หืม จะตายเอาเนี่ย เอาผิดตัวอีกโอ้โห อุ๊ยตายตายเนี่ย ตายเนี่ยตายเนี่ยตายเนี่ยตายเรียบร้อยเชียร์แล้ว ตูมเรียบร้อย โอเคเราก็เพิ่ม ปืนมาแล้วกันนะจ๊ะก็ถือว่าเราเพิ่มปืนมาเลยแล้วกันนะเพราะเมื่อกี้เราก็แพ้ งั้นก็ถือว่าเราเพิ่มปืนมาเลยแล้วกันนะ เมื่อกี้เราแพ้แบบราบคาบเลยอ่ะกดมั่วซั่วจัดไม่เล่น ไหนอ่ะ ตัวที่มันตีเราอ่ะอยู่ไหน ตูมปล่อยให้มันเปิด skill ไปก่อนเลย ให้มันฟรี skill ไหนอ่ะเอ้ามันหายไปไหนอ่ะ เอ็งจะเลิกตีค่าง่ายอย่างนี้บ่ได้ดิ เอ็งจะเลิกตีค่าง่ายอย่างนี้บ่ได้ดิ ตัวนี้เหรอตัวนี้เปล่าตัวนี้แหละ ตีขนาดเนี้ยตัวนี้แหละ อู้ทำไม combo มันต่อแหงแท้ ไปไงล่ะเป็นไงล่ะฝีมือจากไก่อ่ะ ขนาดไม่ค่อยได้เล่นเด้อนี่ เผื่อเล่นทุกวันนี้เก่งโพดนะเลยบ่กล้าเล่นนะ เล่นซุมื้อนี่มันสิมันจะเป็นนี่ละ แตกกดมั่วนะครับนะ <laughs> เราจะเอาอีกรอบ โอ้โหแค่นี้ แพ้ละ คอมโบมันโหดอ่ะ ดูค่าหัวหน่อย ถ้าไอ้นี่ค่าหัว4 ล้านนะ เราไปดูกันถ้ามันค่าหัว4 ล้าน ไม่ใช่จอน โอ้โห4 ล้านโอ้ไม่ไหวไม่ไหวอย่างเงี้ย ตายฟรีโอ้อะไรอ่ะ เอากับไอ้ตัวนี้ดีกว่าไอ้ตัวไฟเนี่ยไอ้ตัวไฟอ่ะ ไอ้ตัวไฟเนี่ยน่าเล่นกว่าเยอะ เนี่ยค่าหัวไม่สูง เนี่ยมันน่าเล่นกว่าจริง เนี่ยเห็นไหมน่าเล่นกว่าเยอะเลย โอ้ไม่ได้เปิดหาคีก็ว่าอยู่ตีบ่เข้า เนี่ยเห็นไหม เล่นง่ายกว่าเนี่ยเล่นง่ายกว่าเนี่ย โอ้ย เล่นง่ายกว่ากับโบแมนสีชนะเนาะ อะไรอะอะไรแวบๆอะ อะไรแวบๆผ่านหน้าไปอะ อุ้ย แดกโอเค ก็ เรากดมั่วนะ ไม่แปลกที่เราแพ้ ไปเราไปแก้มือกัน ดีกว่าจะเล่นกับไอ้ไฟนะสนุกดี ไอ้โมจิเนี่ยเราจะไม่ใกล้มันเลยมัน ไม่ใช่ตัวนั้นแน่ เอ้าไอ้ไฟหายไปไหนเนี่ย เอ้าอุ้ยอุ้ยไอ้ไฟมาละ ใช่ไฟปะเนี่ย เออไฟ ใช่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 มันนี่แหละ อุ้ย ช่อ ปุ๊บ ไง คอมโบที่แบบมนุษย์อะมนุษย์จ๋า รู้จักมนุษย์เปล่าไอ้หนุ่มเองอย่ามาดูถูกมนุษย์นะ ไฟเนี่ยมันเล่นง่ายมันไม่ค่อยล็อกเท่าไหร่ มันอยู่ไหน อุ้ยเชี่ยละ นี่เราเสียเปรียบตรงเรามองไม่เห็นมันตอนเนี้ย ติดหาคีสังเกตละตอนเนี้ย เลข5แล้วกดอัลติเมท ว้า มาละเผาวิสี่ ฮัลโหลอ๋อไอ้เหี้ยไม่ใช่ตัวนี้ ป๊อปปูล่าอุ้ยแล้วเน็ตอ๋อ เฮ้อุตส่าห์มีเผา โอ้อะไรเนี่ย ไม่หนุกแหละ ก็นั่นแหละผลสรุปก็คือถ้าเก่งนะครับก็ชนะงั้นถ้าชอบนะครับก็แล้วแต่มึง <laughs> หยอกไอ้เหี้ยหยอกถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องมาดูตั้งแต่แรกนะ คนเราความชอบต่างกันนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยว ผมจะพยายามลงคลิปนะครับผมนะ ลาไปก่อนเด้อพวกผู้ติดตามอันน้อยนิดของค่อย